มอทอกับคอยอ
น้ำเงินกับเสื้อสีส้ม
ก็ก็เรา จะไปคลองน้ำใส
พี่ขอน้ำข้นในนี้
น้ำข้นในนี้ใช่ไหม
<laughs>
แต๋ว
อีเจ้าจอมเหรอ
ว้าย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  โอ้ย
ชีวิตอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
โอ้ยไม่ได้กดนาฬิกา
วิ่งไปสามโลแล้วไม่ได้กดใช่
Two, one, two, three, let's go.
What you gonna do with all that junk, all that junk inside your trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, my hump, my hump.
แล้วทำไมพี่นุ๊กวิ่งเร็วอ่ะ
อุ้ยพี่นุ๊กไม่วิ่งเร็วนะพี่หน่อย พี่นุ๊กวิ่งแปดเก้าเอง
หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์คือเร็วของน้องแล้ว อย่าบูบี้
ของพี่นุ๊ก
อย่าบูบี้
ไม่ของพี่นุ๊กวิ่งเร็วคือคือเจ็ดสองศูนย์ พี่นุ๊กเร็วคือเจ็ดสองศูนย์ ไหมคะ เอาน้ำปะ อุ้ยเต็มเลย แล้วสปอนเซอร์ไหม ลุงเป็นธรรมชาติที่ลุงเปิดอะไรอ่ะ ก็เป็นธรรมชาติเหมือนนมเรายังโผล่มาเลย เออคนดีๆเขาไม่ทำกันหรอก พอเห็นว่าเนี่ย มาถึงว่ารถหายอ่ะ รถหายแล้วก็แบบมองไม่ออก เมื่อเช้าเว้ยเมื่อเช้า
ชนแล้วชนอีก
เมื่อเช้าออกมาจากห้องน้ำใช่ไหม
เกินอ่ะ
ไม่มีใครฟังไม่เล่าละ
โอเค
หมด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 
ฟังค่ะ
หมด
ของไทยมีแล้ว
อ่ะ นี่
ให้เมื่อวาน
อ้าวระหว่างหงไทยกับกล่องปริศนา
เอากล่องเอากล่องมาเอากล่องปริศนา
เอากล่องปริศนา
เอาอันเนี้ยน้องกิ่งให้เมื่อวาน
อ่ะในในกล่องนี้อาจจะมีตังค์แค่บาทเดียวนะ
เออช่างมันเถอะ
ห้าบาท
แต่อันนี้ยังใช้ดมอันนี้ยังใช้ดมได้ถึงมีสองอันก็ดมได้
ของไทยสองอัน
อะไรนี่เฮ้ยมีคลื่นด้วย
เดี๋ยวนะ
ให้ไหนให้มา
อันนี้มีไหมอ่ะ
จะให้ให้อันไหนก็
ไม่ค่อยมานะ
จะให้อันไหนก็ให้มาอยากให้
อ่ะเอาอันนี้
ดูดู
อะไรอ่ะ
เปล่าเบาหวิวเลยขนาดเนี้ย
เฮ้ย
ในนั้นมีตังค์อยู่ห้าร้อย
มีอะไรอยู่เฮ้ยพี่ปาพี่ปาพี่ปาชาปนกิจเลย
น้องชายให้อะไรเนี่ย
เฮ้ยใครเบบี้เอาล้วงก่อนเขาอีกดู
อยากได้บ้าง
อยู่ให้ถึงปีหน้าดิ
ไม่เอา
พี่เอกแล้วของหนูอ่ะ
ให้กูก่อนให้กูก่อน
พี่เอกแล้วของหนูอ่ะพี่เอกพี่เอกของหนูอ่ะ
เดี๋ยวเรา
หนูจะเอาคิมมอน
เรา
เอาคิมมอนเอาคิมมอน
รอผลได้
ขอกูบ้าง
ใส่ให้
น้องคลายน้องคลายเบบี้น้องคลายเบบี้น้อง